อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน โควิดนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก อยู่บ้าน ก็เลยจะพาทำอะไร จะพาทำอะไรอร่อยๆทานนะคะ ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรื่องทำมาหากินก็เลยนานๆจะทำคลิปทีหนึ่ง ยังไงก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่ด้วยกันกับเราด้วยนะคะ ช่อง Siri Eat Travel นะคะ วันนี้มัทฉะลาเต้นะคะ ที่เราจะมาทำนี้ รับรองว่าอร่อยเด็ดจริงๆ ซึ่งผลมัทผงมัทฉะเนี่ย หาเจ้าอร่อยๆไม่ค่อยจะมี สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เจ้านี้นะคะเพื่อนๆ เราได้มาจาก Lazada นะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมนี้เราซื้อมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท พอดีเขาจัดโปรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน ก่อนอื่นเราจะมาทำนมผสมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งนมผสมนี้เราจะใช้นมสดจืดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร เนาะ นมสดจืดนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขึ้นกับเพื่อนๆสะดวกเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมนมข้นหวานลงไป นมข้นหวานนี้เราจะใช้เป็นสองเท่าของนมสดจืดนะคะ เมื่อกี้เรายี่สิบห้า เราก็จะเติมลงไป เขาก็จะอยู่ประมาณที่เจ็ดสิบห้านะคะ ประมาณนี้ นะคะ คือใช้อัตราสองต่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นมสดจืดหนึ่งส่วน นมข้นหวานสองส่วน แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ ชั่งตรงจังหวะไหนเนาะ ใครใช้มากก็ก็ก็ตวงมาก ใครใช้น้อยก็ตวงมาก แล้วทีนี้เราก็ผสมเขาเข้าด้วยกันนะคะ นมสดจืดนี้จะมีประโยชน์มากนะคะ สำหรับแม่ค้าที่ขายน้ำเนาะ พวกน้ำชากาแฟ มันสะดวกในการหยิบใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆขายก็อาจจะ ผสมในอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เมื่อผสมเสร็จแล้วเราเราก็แบ่งใส่ขวดเนาะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้ สามถึงสี่ วันได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ่านสงสัยถ่านเราหมด เดี๋ยวไปเติมถ่านก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ พอดีถ่านหมด ถ่านเครื่องตีหมด โอเค เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้นะคะ ผงมัทฉะที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ เราจะใช้อยู่ที่สองช้อนชานะคะ ผงมัทฉะนี้เราไม่ต้องมากรองนะคะ เพราะเป็นผงมัทฉะพร้อมใช้เนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นเราก็เตรียมน้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ น้ำร้อนนี้ไม่ได้ร้อนจัดนะคะ ทิ้งไว้อยู่ให้ได้ เก้าสิบ หรือ แปดสิบ องศานะคะ เราก็จะเทน้ำร้อนใส่ผงมัทฉะเรา จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายตัวนี้นะคะ การไม้ไผ่เนาะ ชงเขา ก้านไม้ไผ่นี้เราก็ซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมนมต่อนะคะ นมสดจืดนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะใช้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ จะเทเขาลงไปเลยนะคะ ใส่แก้วไว้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นม นมผสมที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปประมาณสัก สามสิบมิลลิลิตร ถ้าใครต้องการหวานหวานมากก็ใช้ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลอง สี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะคนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำแข็งเนาะ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะคะ จากนั้นเราก็เอาชาที่เราชงไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เทใส่ลงไปนะคะ ขออนุญาตคนนิดนึง สีเขาจะสวยมาก อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ สีจากชาโดยตรงนะคะ ถึงได้เขียวขนาดนี้ เขาก็จะเป็นสองชั้นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เขาบอกว่าถ้าต้องการให้นมกับชามันคนละ รสชาติกันอะ เอาหลอดทิ่มลงไปแล้วก็ดูดขึ้นมาเลยนะคะ อืม ก็ชา อร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ